สวัสดีครับผมเพชรคนเฮ็ดว่าวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองว่าวสองห้องครับผมสองห้องเมตรห้าสิบนะครับตัวใหม่ครับผมตัวใหม่นะครับนี่อ่ะเป็นผ้าร่มสีแดงสะท้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่างานโครงงานมัดเป็นยังไงครับผมแบบคร่าวๆนะครับวันที่สิบสองธันวาปีหกสี่ครับผมลมค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับลองว่าวเล่นว่าวได้ดีเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับผมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับขออนุญาตใช้ภาษาอีสานด้วยนะครับคลิปนี้อ่ะเป็นสนูประกับครับผมเป็นสนูติดประกับนะครับอ่ะประกับไม้ไผ่ธรรมดานี่แหละครับผม อ่ะปรับแต่งเอานะครับอ่ะ สองห้องนี่เมตรห้าสิบครับผมนี่ให้เบื้องลักษณะนะครับ อ่ะนี่ครับผมลักษณะงานติดอ่าครึ่งโค้งอยู่นะครับ ยังติดครึ่งโค้งอยู่ครับผม ลักษณะนะครับ ตรงหางก็จะเลี้ยวหน่อยนะครับผมอกกลาง ให้เบื้องแบบคร่าวๆครับผม อ่ะ นี่นะครับเนื้องานก็บ่ได้แบบ <laughs> นี่เท่าไหร่นะครับเป็นเข้าสามเหลี่ยมนะครับ มัดเขาสามเหลี่ยมครับผม ปรับแต่งเลยนะครับ ปรับแต่งการเอียงซ้ายเอียงขวาครับผมนี่ หลมค่อนข้างที่ดีครับผมนี่ ให้เบิ้งครับผมคร่าวๆนะครับ ปีก ค่อนข้างจะไปทางแข็งนะครับออกแบบมา รับลมบนตอนก่อนตอนกลางคืนครับผม ตอนกลางคืนนะครับสนูก็จะเสียงช้าครับผม ช้าเนิบแต่ว่ายังคงความมีเติร์ดอยู่นะครับ บ่ได้ว่าให้เติร์ดมันหายไปครับผม เสียงซ่าแล้วก็รักษาความเป็นเติร์ดไว้อยู่ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเบิ้งแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ปล่อยสถานที่ที่เดิมนะครับตรงนู้นครับผม อากาศร้อนหน่อยนะวันที่สิบสองธันวาสามโมงกว่าๆแล้วครับผม ลมดีนะครับวันนี้เลยมาลองให้ดูครับผม หางกับผ้าฉาฝ้ายิบซ้ำนะครับ ลักษณะการติดครับผม นี่ครับให้เบิ้งแบบอีกทีครับผมก่อนสิไปชมกันนะครับ นี่ครับอกกลาง ลบตาไม้เรียบร้อยครับผมงานมัดงานโครงครับผม ครึ่งโค้งอยู่นะครับนี่ ครึ่งโค้งอยู่ครับผม อ่ะนี่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมอ่ะนี่นะครับผมหลังจากที่เคลียร์หางเรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมกันนะครับตำแหน่งปล่อยกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ประมาณสองแปลงนาครับผมเจ็ดสิบเมตร เจ็ดสิบเมตรนะครับประมาณเจ็ดสิบเมตรครับผมนี่เคลียร์หางเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวให้น้องต้นกล้าเป็นคนปล่อยครับผมเป็นคนซัด อ่ะตำแหน่งการ ปักสนูก็ประมาณนี้ครับผม การเสียบสนูนะครับ บ่ได้เอาตั้มมากไม้นะครับเดี๋ยวมันจะตีปีกครับผม อ่ะ นี่ครับเขาก็ สามเหลี่ยมนะครับไปเดี๋ยวรอชมกันนะผมการขึ้นอ่ะให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะครับนี่ ทรงสวยครับผมออกแบบมาเพื่อ ดันลมตอนกลางคืนนะครับนี่สนู เสียงเนิบครับผมไปเดี๋ยวชมกันเลยครับกำลังจะปล่อยว่าวสองห่องครับผม ว่าวขาดมาครับโอ้ นี่ครับผม จากมาตะไดน้อมานี่ โอ้งามอยู่นะนี่ งามอยู่งามอยู่ โอ้ ดูครับผมลอยล้มมาแล้ว เออใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พาไปเอา อ่ะนี่ครับผม <laughs> ตกบะไก่นะครับนี่ อ่ะ <laughs> เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน วางไว้ดีๆวางไว้ดีๆ อ่ะ นี่ครับผมน้องต้นกล้าโอ้ยตามภาษาเด็กแล้วผมเห็นอยากได้ ไปแลนเปียว ไปแล้วครับผมพูดเหรอ <laughs> เบาเผยบลูนะครับนี่ งามอยู่ครับผม งามอยู่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ดูครับผม อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับให้น้องเปียววาวแป๊บนึงอ่ะนี่นะครับผมหลังจากที่แบบ <laughs> ลูกน้องครับผมลูกน้องเห็นว่าวขาดแล่นเปียววาวแล้วนะครับโอ้ว่าสิให้ปล่อยวาวให้เนี่ย <laughs> ไปแล้วครับผมแนวแนวเพิ่นมักครับผม โอ้อ่ะจะวิ่งเลยครับผมเพราะว่าพิงคันน้าไว้นะครับ นู่นแล่นเปียววาวนู่นน่ะ ไม่รู้ว่าสิมาตอนไหนนะครับกลัวเสียเวลาครับผมไปเดี๋ยวผมจะแล่นให้เบิ้งเลยนะครับ การขึ้นครับผมอ่ะ หนึ่งสอง สนูเสียงเนิบนะครับ เนิบซ่าครับผม ถือว่าโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยเสือกให้ให้เบิ้งนะครับปล่อยเสือกเรื่อยๆครับผมขึ้นอยู่บนฟ้านิดเดียวครับผม นี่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  นิดเดียวเองครับผม อ่ะ ให้เบิ้งนะครับ อ่ะปล่อยเสือกอย่างน้อยครับผม กะ ล้มก็ถือว่าเพราะเพราะร้องว่าวได้ครับผมเพราะหลินเพราะร้องว่าวได้นะครับวันที่สิบสองธันวาคมปีหกสี่ครับผม ไม่ได้แบบว่าดีอย่างนะครับล้มบน ถ้าล้มล่างน่ะดีครับครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเชือกสักหน่อยก่อนครับผม อ่ะนี่นะครับผมตอนนี้ก็ได้ปล่อยเชือกไปหมดแล้วนะครับนี่สี่ร้อยเมตรครับผม นี่นะครับอู้ บ่เห็นเลยครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่ครับผมสีแดงสะท้อนแสงก็ถือว่า ใส่ได้อยู่นะครับในระยะสี่ร้อยเมตรนะครับนี่ ข้างขึ้นได้สบายครับผมระยะนี้ นี่นะครับ ล้มบนก็ พอประคับประคองครับผม พอประคับประคองนะครับบ่ถือว่าดีครับผม พอประคับประคองวาวได้นะครับวันที่สิบสองธันวาคมปีหกสี่ครับผม นู่นครับผม ค่อนข้างที่ที่เป็นฤดูการเล่นว่าวแบบ เต็มรูปแบบแล้วนะครับเพราะว่า นี่ครับผม เดี๋ยวไปได้ตามหัวไหล่ไปนะก็มีแต่ว่าวครับผม นี่นะครับเป็นว่าวอีหลุมนะครับนี่หรือว่าวปลากระเป้า อ๋ออยู่ใส่ล่ะ บังปลายไผ่แล้วครับผมนู่นขึ้นมาแล้วครับผม อ่ะ ผมองศาของเชือกนะครับ ก็ถือว่า นี่ครับผมเดี๋ยวให้เบื้องโตว่าวนะครับ เบื้องโตว่าวครับผม บวกกับเชือกที่มันแบบ ตกท้องช่างอีกนะครับนี่กับตับตรงครับผมดู โอ้ ภาษาบ้านกับซันทิลีแล้วครับผมนี่ ซันทิลีแล้วครับภาษาช่างว่าวครับผม ซันทิลีแล้วผมนี่ ใส่นิดครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ โตคนทำครับผมก็ถือว่าผ่านครับผมสนุเสียงเสียงซ่าครับผมเสียงมวลนะครับ ไว้ฟังตอนกลางคืนครับผมเสียงมวล อยู่ได้โดนครับผมเสียงซ่า อยู่ได้โดนนะครับเบิดขึ้นเหรอครับผมถล่มนิ่งๆประมาณนี้แหละเนาะ ตามสภาพของเสียงสนูครับผม เสียงเร็วกับสิเสียกับสิ ไปไว้แน่นะครับ เนี่ยผมลมอ่อน นี่ครับผม ถือว่าสวยครับโตคนทำเองก็ถือว่าโอเคครับผม อ่ะก็สิมีพัฒนากันอีกนิดนึงครับผม พัฒนารูปทรงเหรอครับผมดึงว่าวให้ดูครับผมว่ามันจะถึงมือไ่ถึงครับ รอชมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชมกันนะผม อ่ะให้ดูไอ้นี่ครับผมตำแหน่งตำแหน่งเชือก <laughs> สองก็ สนูเพียงเป็นเสียงซ่านะครับ
ไปแล้ว
โอ้ดูหาง นี่ครับผม ก็ถือว่า โอเคนะครับประมาณนี้แล้วผมเนาะ ถือว่าประมาณนี้แล้วผม อันนี้แค่เทสว่าวผมถ้า เอาเชือกมัดอีกก็ได้นะครับกันสนุสะบัดครับผม เวลาว่าวมันแบบ สายนะครับ ช่วยได้อีกครับผม หางก็ยาวครับผมอ่ะประมาณนี้แหละ ถ้าชอบก็ขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้จัดส่งให้ทางกทมครับผม รอรับรอเล่นนั่นเลยนะครับ พยายามเร่งเต็มที่ครับผมฝีมือ อ่าฝีมือแบบจัดเต็มที่นะครับ สุดความสามารถนะผม อ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ